สวัสดีครับสวัสดีไปยัง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะพาท่านมาชมบรรยากาศยามเย็นของบ้านไร่ใบบุญนะครับแล้วก็ มาชมโตโน่ณปัจจุบันว่า เป็นยังไงบ้างนะครับนี่คือบรรยากาศ ช่วงเย็นนะครับผม ที่บ้านไร่ใบบุญนะครับ เป็นเวลาที่เรามาปล่อยช้างกินหญ้านะครับเพื่อ ได้ทานอาหารของธรรมชาตินะครับที่เกิดโดยธรรมชาตินะครับ เราก็จะพามาเดินประมาณนี้นะครับมาออกกำลังกาย มาปล่อยกินหญ้ายามเย็นนะครับผม แม่ๆก็ดูกันครับว่าบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาครับดูครับ ค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์มากนะสวยงามมากๆนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่สวยงามมากนะครับ น้องช้างเราก็ ยืนเล็มหญ้าอย่างสวยงามนะครับ อร่อยอร่อยไปด้วย บรรยากาศดีมากนะครับปีนี้ฝนฟ้าค่อนข้างที่จะโอเคหน่อยนะครับ ค่อนข้างที่จะดีวันนี้ผมก็เลยมีโอกาส ไม่ได้ไปไหนก็เลยพาโตโน่มา ทานหญ้านะครับเราจะเปลี่ยนกัน ทุกเชือกนะครับได้มายืน ทานแบบธรรมชาติแบบนี้แต่ว่าเราปล่อยพร้อมกันไม่ได้นะครับวันนี้เราพาโตโน่มาก่อน นะครับ ท่านใดที่เป็น เอฟ ซี โตโน่ก็ติดตามได้นะครับ ตอนนี้น้องก็ อยู่ในวัยที่กำลังจะโตนะครับ เจ็ดปีนะครับเจ็ดปีย่างแปดปีประมาณนี้นะครับ ก็เลี้ยงอย่างสมบูรณ์นะครับผม นะครับทุ่งนาของเราก็ ประมาณนี้นะครับผมอยู่ในท้องทุ่งนาที่สวยงามมากนะครับบรรยากาศที่แสนจะ มองไปแล้ว หายใจสะดวกนะครับผมไม่มีมลพิษนะครับไม่มีสารตกค้าง ไม่มีสารเคมีนะครับ ตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่า พื้นที่ของบ้านไร่ใบบุญที่กว้างนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่น้องช้างได้มาอยู่นะครับ ไอ้โตโน่หันตูดให้แล้วตอนนี้นะครับ ก็มองไปสุดลูกหูลูกตาครับทุ่งท้องทุ่งนา ตอนนี้เป็นสีเขียวครับช่วงฤดูนี้เดี๋ยวเดือนตุลาพฤศจิกาก็จะเป็นสีทองนะครับผมเปลี่ยนสีนะครับ บรรยากาศค่อนข้างจะดีมากนะครับ นี่ครับรั้วเขตของบ้านไร่บุญของเรานู่นลงไปข้างล่างนะครับ มองเห็นหญ้าสูงๆนั่นคือเป็นต้นหญ้าที่เราปลูกนะครับผม ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นคอกวัวของเรานะครับเป็นฟาร์มวัวของเรา นะครับ ยาวไปนี่นะครับฟาร์มวัวของเรา ยาวไกลสุดลูกหูลูกตานู่นครับถึงข้างล่างนู่นนะครับ สำหรับหญ้านะครับผม ส่วนโตโน่ก็จะยืน เล็มอยู่ตรงนี้นะครับผม หญ้าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับผมอาหารการกินของช้าง ภาพที่สวยงามมากนะครับภาพตรงนี้ เราก็พามากินแบบธรรมชาติ อยากกินอะไรก็ได้กินนะครับช่วงนี้ ว่าเป็นช่วงดูฝนหญ้าจะสวยงามหน่อยนะครับ โตโน่เนี่ยตามอำเภอใจเลยนะครับ เป็นสมุนไพรด้วยครับหญ้าพันธุ์นี้เรียกเป็นสมุนไพรด้วยนะครับ เรียกหญ้าพริกหรือหญ้าโจดนะครับผมต้นโจดหรือต้นพริกนั่นเองนะครับ หลายท่านคงจะเคยเห็นนะครับผมต้นจะคล้ายๆไม้ไผ่นะครับจะคล้ายๆใบไผ่นะครับ ต้นจะคล้ายๆกัน จะชอบมีเห็ดเกิดขึ้นด้วยถ้ามีต้นนี้นะครับผม คล้ายๆกันนะครับ เขียวๆข้างล่างไม่ใช่หญ้านะครับ <laughs> ข้างล่างเป็นทุ่งนานะครับผมเป็น ทุ่งนาข้าวนะครับ โตโน่ก็มาเล็ม ในช่วงเย็นนะครับผมมา สัมผัสบรรยากาศช่วงเย็นได้นะครับกับเราที่นี่ บ้านไร่ใบบุญนะครับ ตอนนี้หนุ่มน้อยของเราก็ถ่ายให้ชมเป็นช่วงเป็นตอนเป็นช็อตไปนะครับ กำลังจะโตเป็นหนุ่มนะครับ เดี๋ยวก็จะแต่งตัวเป็นหนุ่มแล้วครับตอนนี้กำลัง เริ่มนะครับเริ่ม เราก็พามาทาน นะครับตอนนี้พี่หม่ำเรียกแล้ว เดี๋ยวเราก็เอาอาหารไปให้นะครับ เนี่ยครับบรรยากาศโดยรอบนะครับพี่หม่ำก็อยู่นู่นนะครับนู่นครับอยู่ใต้ต้นไม้อยู่ฝั่งนู้นนะครับ มองเห็นไกลๆริบๆนู่นนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะครับผม ที่ เรามาถ่ายทอดท่านรับชมกันนะครับเป็นช่วงเย็นๆนะครับ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับผมน้องช้าง ถูกใจอย่างมาก ถูกใจอย่างแรงเลยนะครับ เอฟ ซี ของโตโน่เนี่ย คงจะถูกอกถูกใจมากได้เห็นวันนี้นะครับผมเพราะมีคนถามหาเยอะนะครับ เลี้ยงดูกันอย่างดีครับทุกเชือกได้กินเหมือนกันหมดนะครับผม อุดมสมบูรณ์เหมือนกันหมดทุกเชือกนะครับ กินแล้วก็เล่นดินนะครับผม บรรยากาศโดยรอบนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายชมกัน อากาศดีดีพี่น้องอยากให้แม่ๆได้มาสัมผัส สูดอากาศบริสุทธิ์ตรงนี้จังนะครับบางคนอยู่แต่ในเมืองเนาะบางคนก็ไม่ค่อยมีเวลาได้มาแบบนี้นะครับ อยากท่านแม่ๆของเราทุกท่านได้มา สูดอากาศบริสุทธิ์แบบนี้จังนะครับ มาสูดอากาศไปด้วยกัน กับอากาศดีๆแบบนี้นะครับ ดูครับหญ้าของโตโน่ นะครับอาหารที่เขากิน จะมีความสุขมากครับน้องช้างของเรา ตรงนี้คือเป็นท้องทุ่งนาครับนี่ครับเป็นนาข้าว เขียวขจีไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเวลาช่วงฤดูเกี่ยวข้าวก็สามารถทาทานอาหารได้นะครับ ทานตอฟางได้นะครับ นี่ครับช้างของเรา ดูแลกันไปครับ บ้านไร่ใบบุญนะครับที่นี่ ท่านใดอยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมศูนย์ แปด เก้า หก สอง หก หก สาม หนึ่ง หกนะครับ มาเจอ น้องช้างของเราได้ที่นี่นะครับผมมีสิบเชือกครับอยู่ที่นี่ดูแลกันอยู่สิบเชือกนะครับ นี่ครับ ความสุขของเขานะครับ เราก็มีความสุขไปด้วยนะครับผม เราเลี้ยงช้างแบบผสมผสานนะครับมีทั้งช้างมีทั้งวัวมีทั้งควาย เราทำพืชเศรษฐกิจพอเพียงนะครับผม นะครับเรา เดินตามเดินตามนะครับผม เดินตามรอยพ่อนะครับ เศรษฐกิจพอเพียง บรรยากาศแสนดี ถูกใจโตโน่เลยนะครับ เป็นบรรยากาศดีมากๆนะครับช่วงเย็น ก็อย่าลืมครับผมชมแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับกดติดตามคลิปของเราด้วย วันนี้ผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าหลายท่านจะชมคลิปยามเย็นของเราแล้วนอนหลับฝันดีมีความสุขกับครอบครัวนะครับผม วันนี้ขอปิดคลิปไว้เพียงนี้ครับสวัสดีครับ Thank you very much for watching. Bye bye. I love you everyone สวัสดีครับ.